สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็เอาไก่มาออกกำลังกายนะครับ เจ้าซานโชนี่ ซานโช ออกกำลังกายกันก่อนนะครับ งามไก่ตัวนี้สมบูรณ์คึกคัก เป็นหนุ่มแล้วนะครับ เป็นหนุ่มแล้ว นะออกกำลังกายก่อนนะครับ นะ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว เจ้าซานโชนะครับ คึกคักคึกคักคึกคักแล้วตอนนี้นะสมบูรณ์แล้วนะครับ งามไก่ตัวหนึ่งเลย นะครับ ดูเจ้าซานโช หรือเจ้าเรดฟอร์ดนะครับ นี่ ตัวนี้มีสิทธิ์ขึ้นเป็นเกรด วี ไอ พี นะครับ เจ้าเรดฟอร์ดเนาะ โหงวเฮ้งดีเนาะ นะครับ สวยงาม นะครับเอาเอามาออกกำลังกายนะครับ วันนี้คือก่อนตอนผมไปทำงานเนาะผมก็เอา เอาเมนชีใส่ไปตัว <laughs> กันฝนตก เนาะคึกคักขนาดนั้นช่วงนี้นะครับ เรดฟอร์ด นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะเข้ามาติดตามนะครับ นี่เขาต้องออกกำลังกายนี่คึกคักมากเลย พร้อมเลย ครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าตัวใดที่โอเคผมก็จะ แบ่งนะครับเนาะนะครับ ตามความเป็นจริง นะครับผมคลิปนี้นะครับครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มขออยากจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม